สวัสดีครับผมก็ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บ TRONINK นะครับผมนะก็อย่างแรกเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ในส่วนของตรงนี้ก็ วิธีสมัคร ครั้งแรกจะได้รับอยู่ที่ 10,000 TRX ฟรีๆเลย นะครับ ก็ จะเป็นการปักหลักนะครับในส่วนของตรงนี้นะ การปักหลักยังไงเดี๋ยวก็จะสอนให้ดูนะครับผม ว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับผมนะอย่างแรกก็ กดตรงสมัครก่อนเลย ใส่เบอร์มือถือรหัสผ่านหนึ่งรอบรหัสเชิญ แล้วก็ รหัสยืนยัน ประมาณนี้เลยโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราได้ทำการเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับสมัครครั้งแรกรับไปเลย นี่ 1,100 ไม่ใช่100นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับตรงโบนัสประจำวันก็ไม่มีแล้วนะ เราจะมาดูส่วนของระดับผู้ใช้งานระดับผู้ใช้งานก็จะมีตั้งแต่ระดับนี้เลยนะครับก็มีตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล6นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำการปักหลักให้เห็นกันด้วยนะครับนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะจะพามาปักหลักกันด้วยระยะเวลา 3.2% 4.1% 5.2% 6.9% 10.8% แล้วก็ 13.6% นะครับผมนะ ระยะเวลา 60 วัน 55 วัน 51 วัน 45 วัน 35 วัน 20 วันนะครับระดับก็จะตามนี้เลยนะครับ VP 2 VP 3 VP 4นะครับ VP 5 VP 6นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมก็เชิญเพื่อนก็มี 1 2 3 นะครับ ผู้ใช้งานนะครับลงทะเบียนนะครับก็จะเลเวลก็ประมาณนี้เลยนะครับ1 2 3นะครับก็ VIP 0 ถึง VIP 6 นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะสมัครครั้งแรกรับไป 10,000 TRX เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะก็สามารถนะครับมาดูตรงนี้ได้นะครับผมนะกำไรอะไรต่างๆนะครับผมนะแบบ เชิงแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถลองมาดูได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้โอเคกันเลยนะครับผม โอเคครับก็เงินฝากนะครับผมนะก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ก็มีทีมนะครับผมนะทีมก็ จะมีตั้งแต่เลเวล1เลเวล2เลเวล3อย่างที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมก็ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างก็ลองมาดูนะครับ ก็โอเคนะครับผม แล้วก็แบ่งปันแล้วก็เหตุการณ์ตรงนี้ก็ มันจะเป็นนี่นะครับ ถ้าเราแชร์นะครับก็จะได้รับประมาณนี้เลยนะครับผมนะแชร์ไปกันไปนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ ก็นั่นแหละนะครับผม ก็ชิวๆกันไปนะครับผมนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมในส่วนของตรงนี้ ก็ลองดูกันนะครับผมนะโอเคนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูส่วนของการปักหลักนะครับการปักหลักก็จะมีประมาณนี้เลย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการลงทุนนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ก็จะมีตั้งแต่1วัน3วัน5วัน10วัน18วัน30วัน45วันเปอร์เซ็นต์ก็จะมี 18% ต่อวันนะครับผมนะแล้วก็ 15% 10% 7% 5% 3.5% 5% นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ อันนี้จอยก็เริ่มต้นที่100นะครับผมนะก็สามารถมาลองดูกันได้นะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูส่วนของการปักหลักนะครับ VIP คืออะไรผลประโยชน์สร้างกำไรการลงทุนนะครับ เริ่มต้นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็จะบอกหมดเลยนะครับผมนะมีความเสี่ยงไหมก็ปลอดภัยอะไรต่างๆแต่ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับนะอันนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ ฝ่ายบริการติดต่อช่วยเหลือนะครับก็ไม่มีอะไรมาก โอเคนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการปักหลักกันเลยนะครับเดี๋ยวอย่างเช่นการปักหลัก เราก็ต้องไปเติมก่อนนะครับนี่เรายังปักหลักไม่ได้นะครับเรามีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้นะครับจะได้รับ 8% ทุกวันก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับก็จะเป็นเครื่องขุดเลยโอเคก็กดตรงที่เงินฝากเลยนะ โอเคครับตัวนี้ก็ copy ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราทำการเติมกันเลยนะครับผม
ร้อยนะครับ เรียบร้อยครับผมไปดูกันนะครับ
โอเคนะครับหลังจากอันนี้เสร็จก็กดฝากนะครับเรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ โอเคเข้าแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับมาปักหลักเลยเดี๋ยวยังไงก็จะมาทำในส่วนของจอยนี้นะครับ1วันนะครับแต่มันขั้นต่ำนะครับ100นะครับผม ก็โอเคนะ ก็ต้องรอนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับกดปักหลักเลยนะครับ 8% เริ่มปักหลัก ปักหลักไปเรียบร้อยนะครับโอเคนี่อัพเป็นเลเวลแล้วนะครับ นี่เลยสุดยอดมากๆเลยนะครับอัพเรียบร้อยนะครับเป็นเลเวล1นะครับก็ เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็จะเป็นการปักหลักของเราประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวการถอนยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยโอเคแล้วเจอกันนะครับผม และตรงนี้ ก็จะมาถอนให้ดูนะครับก็กดกันเลย เรียบร้อยนะครับ ถอนสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นสลิปให้ดูข้างหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็โอเคนะครับยังถอนได้จริงอยู่นะครับโอเคครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ทำการถอนแล้วนะครับก็ยอดก็เข้าแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็นั่นแหละนะครับตอนนี้ก็ถอนได้แล้วนะครับการหลังจากที่ปักหลักไปนะครับผมโอเคนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมโอเคแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับผม